Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
ตอนนี้ผมอยู่ที่เมือง Malmö นะครับ เมือง Malmö นี่อยู่ทางตอนใต้สุดเลยของประเทศสวีเดนนะครับ แล้วก็ข้ามทะเลไปนิดเดียวเนี่ย นั่งรถไฟประมาณสัก 40 นาทีก็จะถึงโคเปนเฮเกนเมืองหลวงของเดนมาร์กนะครับ Malmö นี่เป็นเมืองใหญ่อันดับที่ 3 ของสวีเดนนะครับ ก็รองจากสต็อกโฮล์มเมืองหลวง แล้วก็โกเทนเบิร์ก 3 เมืองนี้เนี่ยเรียกว่าขับเคลื่อนสวีเดนเลยนะครับ สต็อกโฮล์มก็อยู่ตะวันออกเฉียงใต้ โกเทนเบิร์กอยู่ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ Malmö เนี่ยอยู่ใต้สุด ประเทศของเขาเป็นประเทศแบบรูปเรียวยาวลงมา ทีนี้เนี่ยมาถึง Malmö ทั้งทีเนี่ย จุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยห่างจากตัว เรียกว่าใจกลางเมืองมาสัก เกือบ2 กิโลแล้วนะครับนี่เดินมา ก็ตั้งใจจะเดินไปที่สนามเหย้าของ Malmö FF นะครับ Malmö FF คือสโมสรฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของฟุตบอลลีกสวีเดนนะครับได้แชมป์ลีกเยอะที่สุด ได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยสวีดิชคัพเยอะที่สุดนะครับแล้วก็เป็นทีมที่เคยเกือบจะไปถึงตำแหน่งแชมป์ยุโรปด้วยนะครับเคยเข้าชิง ฟุตบอลยูโรเปียนคัพมาแล้ว เดี๋ยวจะไปดูหน่อยนะครับไหนๆก็แวะมาที่ Malmö อยู่แค่คืนเดียวเองนะครับเพราะว่าเป็นจุดทางผ่านจะไปโคเปนเฮเกนพอดีนะครับก็เลยถือโอกาสแวะไปแล้วก็จริงๆแล้วจากใจกลางเมืองเนี่ยนั่งรถไปก็ได้แต่ว่าเดินไปมันก็เดินเรื่อยๆออกกำลังกายไป3กิโลประมาณ3กิโลนะครับ Malmö นี่ก็เป็นเมืองนี่เมืองใหญ่อันดับ3เนี่ยแต่ว่าคนอยู่ประมาณมีผู้คนสักประมาณ 300,000 กว่าคนผมว่า Malmö เป็นเมืองที่ เดินเที่ยวได้สบายๆเลยนะอันนี้เดินจากใจกลางเมืองมาแล้วก็ไอ้วันที่ผมมาก็อากาศดีพอดีแหละนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่เหมาะกับการเดินเล่นจริงๆแล้ววัน2วันก็น่าจะเดินเที่ยวได้ทั่วแล้วล่ะก็นี่ระหว่างเดินก็แวะมา ทักทายกันก่อนจั่วหัวกันก่อน มีเด็กวิ่งมาคนหนึ่ง อ้าวไปนู่นแล้วไปแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วทักทายหน่อยเดี๋ยวเพื่อนทักทายหน่อย เอา เดี๋ยวไปเจอกันก็ ที่สนามนะครับปัจจุบัน Malmö นี่เขาใช้สนาม Eleda Stadion นะเป็นสนามที่ สร้างใหม่สัก เปิดใช้มาสัก10กว่าปีแทนที่สนามเก่าแต่ว่าสนามเก่าไม่ได้ทุบทิ้งนะสนามเก่าเขาก็ใช้เป็นสนามเหย้าของทีมระดับดิวิชั่น2แล้วก็ใช้เป็นสนามซ้อม ของทีมชุดใหญ่นะครับหรือว่ารวมไปถึงสนามซ้อมของทีมเยาวชนด้วย อ๋อตามใคร ไหนไหนไปไหน เดินมาเรื่อยๆนะครับผมก็มาถึงสวนสาธารณะนะฟิลดัมสปาร์เคนเดี๋ยวเดินตัดสวนนี้ไปเนี่ย ก็ถึงสนามแล้วล่ะมีพื้นที่สีเขียวเยอะมากนะ เดินไปแป๊บๆเดี๋ยวเจอสวนสาธารณะเดินไปแป๊บๆเดี๋ยวเจอสวนหย่อมนะครับ นี่ครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับนี่คือสนามฟุตบอลเก่า ของทีม Malmö FF นะครับ สนาม Malmö Stadion ซึ่ง Malmö FF เขาก็ใช้มาตั้งแต่แรกเลยแหละนะครับจนกระทั่งสนามใหม่สร้างเสร็จเนี่ย ก็ย้ายไปใช้สนามใหม่ส่วนสนามใหม่ที่ชื่อว่า Eleda Stadion อยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> อยู่ข้างหลังสนามนี้แหละนิดเดียวนะครับ ส่วนสนามเดิมเนี่ยเป็นสนามที่มีลู่วิ่งนะทุกวันนี้ยังใช้อยู่ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าไปดู นี่ครับผมเดิน เลียบ ด้านนอกของอัฒจันทร์อันนี้ฝั่งด้านหลังนะหลังประตูแหละ นะครับของสนาม Malmö Stadion นะสนามเก่า นะครับ Malmö FF ใช้สนามนี้ ตั้งแต่สร้างใหม่เลยปี 58 นะครับจบฟุตบอลโลกก็ใช้สนามนี้เลยแล้วก็ใช้มาจนถึงปี 2009 พอ 2009 สนามใหม่ Eleda Stadion เนี่ย สร้างเสร็จซึ่งก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยเดินถึงกันนิดเดียว นะครับเนี่ยถ้ามองจากกล้องไปก็เห็นนะครับ เขาก็ย้ายไปใช้สนามนี้เนี่ย Eleda Stadion โอ้ชื่อเห็นชัดมาก นะ นี่พามาชมบรรยากาศก็คงจะไม่ค่อยมี โอเคละทีมมัลโม่เนี่ยเราได้ยินชื่อบ่อยๆ อยู่เรื่อยๆแต่ว่าด้วยความที่ก็เป็นทีมใหญ่ ยุคนู้นแล้วอะนะครับยุค 80 น่ะ 70 ปลายๆ 80 ต้นๆที่เข้าชิงเจ้ายุโรป ทุกวันนี้ฟุตบอลสวีเดนในเรื่องของสโมสรก็ มันก็ซาลงไปเยอะนะครับ ที่สโมสรมัลโม่ FF เนี่ยนะครับมีนักฟุตบอล ลูกครึ่งไทยสวีดิชอยู่คนหนึ่งเวลานี้นะอายุ 19 แล้วก็เคยมีชื่อ ถูกเรียกติดทีม U20 ของไทยด้วยนะชื่อว่าอาเดียนสกอกมานะครับอาเดียนสกอกมา คุณพ่อเป็น Swedish คุณแม่เป็น คนไทยทีนี้ผมมาที่เนี่ยเราไม่รู้มาก่อนนะพอดีว่ามี เพื่อนๆในช่อง YouTube เนี่ยเขาบอกมาว่าถ้ามา Malmö เนี่ยที่ Malmö เนี่ยมีลูกครึ่งอยู่คนหนึ่งผมอยู่แค่วันเดียวเองแล้วก็ อีกวันหนึ่งเนี่ยวันเนี้ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปโคเปนเฮเกนต่อนะครับการติดต่อมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ว่าน้องเขา ว่างหรือไม่ว่างขนาดไหนคือผม ก็ไม่ได้มี <laughs> ช่องทางติดต่อเขาแบบส่วนตัวนะก็เข้าไปดูใน IG ใน Facebook เนี่ยไม่เห็นมีแต่ว่าเข้าไปดูใน IG แล้วก็ เลย message ทิ้งเอาไว้นะครับแนะนำตัวไว้อันนี้เมื่อวานนี้นะช่วงเย็นทิ้งไว้ประมาณ3ชั่วโมงน้องเขายังไม่ได้มาอ่านก็เลยแบบเราก็เลยคิดว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นการรบกวนขนาดไหนแล้วไม่รู้ว่าเขาจะได้อ่านหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย พอดีว่าผมก็มีปัญหาในเรื่อง บางเรื่องที่ต้องจัดการนะฮะเรื่องของที่พักที่โคเปนเฮเกน เราก็กังวลว่าเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ ได้มีจังหวะไม่ได้มีเวลาที่จะ ได้มาคุยกันไม่ได้ส่ง นะทีนี้ก็ เลยถือว่าแวะมาก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะถ้าได้คุยก็ดีแต่ว่าโอเคไม่ได้คุยก็คือไม่ได้คุยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าให้รู้ว่าที่เนี่ยก็มีนักเตะลูกครึ่งนะครับ Eleda Stadion นี่คือสนามของ อดีต ไม่ใช่อดีตหรอกก็คือทีมที่มีดีกรีเป็นถึงรองแชมป์ยุโรปมาแล้วนะครับปี 1979 เดินดู รอบๆสนามก็ดูเป็นสนามสมัยใหม่นะครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าไปข้างในตัวสนามนะ Malmö เนี่ยสิ่งแรกที่นึกถึงนะครับคือเราไม่ได้รู้จักเมือง Malmö <laughs> ในแง่ของ การท่องเที่ยวหรืออะไรอยู่แล้วเพราะสวีเดนเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผม ก็ค่อนข้างจะแบบ ไกลนะในเรื่องที่ว่าถ้าจะคิดถึงประเทศที่จะไปเที่ยวหรือว่ามาเยือนอะไรแบบนี้ทีนี้โอเคมันมีจังหวะได้มา ก็แวะ Malmö คืนนึงเนี่ย ก็คิดถึงทีมฟุตบอลก่อนเลยเช็คโปรแกรมบอลก่อนว่ามีเตะมีอะไรไหมแต่ว่าโอเคมันไม่มีแล้ววันนี้มันเป็นวันธรรมดาก็เลยมาเยือนก็ยังดีนะครับได้มาเห็นสนามเวลาที่จะไปสนามเวลาที่ไปเมืองต่างๆเนี่ย ด้วยความที่เราก็โตมากับฟุตบอลนะเราก็จะนึกถึงเรื่องของฟุตบอล เมืองนี้มีสนามอะไรบ้างเมืองนี้มีทีมอะไรบ้างนะครับฝั่งนี้ยังเป็นพื้นที่สีเขียวอยู่เลยเนี่ยเป็นสวน นะครับนะนี่ให้ดูด้านนี้ นี่ครับ อันนี้จุดรับตั๋ว ทางเข้า VIP เนี่ย ก็พามา เก็บ จะนั่งรถสาธารณะมาก็ได้ สบายๆเลยเดินมาก็เดินมาเรื่อยๆระยะทางจากกลางเมืองเนี่ย3 กิโล เดินโอเคถ้ามันเหนื่อยก็มันถ้าถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแต่ว่าถ้าเดินมาไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรเท่าไหร่ แป๊บเดียวก็ถึงนะครับอากาศมันดีด้วยแหละ ขึ้นอยู่กับวันนะบางวัน อากาศไม่ดีฝนตกมันก็ไม่น่าเดินเดี๋ยวอยู่โคเปนเฮเกนเนี่ย ก็แน่นอนแหละก็นึกถึง <laughs> FC โคเปนเฮเกนหรือว่าอาจจะเดี๋ยวทำการบ้านเพิ่มเติมนิดนึงว่ามีสนามไหนมีอะไรน่าไปบ้างเดนมาร์กกับสวีเดนก็ อยู่ใกล้กันแล้วก็มีความเกี่ยวพันกันสำหรับยูโร 92 ถูกไหม เพราะว่ายูโร 92 จัดที่นี่นะครับที่สวีเดน แล้วเดนมาร์กเป็นแชมป์แต่สนามเนี้ยไม่ได้จัดในรายการใหญ่อะนะเพราะว่าเขาเพิ่งสร้างเสร็จทีหลังปี 2009 ที่ Malmö เนี่ยก็คือสนาม Malmö Stadion เนี่ยสนามเก่าของที่เนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยอันนั้นใช้แข่งฟุตบอลโลกปี 58 นะครับในรอบแรกแล้วก็ รอบ 2 นัดหนึ่งมั้งแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้จัด กาซันเดอร์ supporter ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะสำเนียงผมเนี่ย visiting supporters นะแฟนบอลทีมเยือนอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นฝั่งหลังประตูแหละนะเพราะว่าถ้าดูจากมุมเนี้ยก็เห็นชัดว่ามันเดินมันสั้นกว่า ฝั่งนี้น่าจะเป็นหลังประตูนะครับฝั่งที่เดินมาเมื่อสักครู่คือฝั่งด้านยาวส่วน shop นะครับ store ร้านค้าของสโมสรเนี่ย ก็อยู่ฝั่งอัฒจันทร์ หลังประตูอีกด้านหนึ่ง ใครที่ชอบฟุตบอลเนี่ยคงเข้าใจดีนะ เวลา มาเมืองต่างๆแล้วต้องไปดูสนามฟุตบอลเนี่ยใครที่มีพ่อบ้าน เป็นแบบเนี้ย นะแม่บ้านก็ต้องเข้าใจหน่อยว่าเรื่องของฟุตบอลเนี่ยบางทีมันห้ามหักห้ามใจกันไม่ได้หรอกขอแวะไปดูนิดนึงได้ไปลูบๆคลำๆสนามก็มีความสุขแล้วโดยเฉพาะ พ่อบ้านที่แบบว่าอาจจะแบบโตมากับฟุตบอลยุคเก่าๆเนี่ยบางทีไปเยือนสนามที่มันเก่าสนามคลาสสิกคลาสสิกเนี่ย โอ้โหไปยืนลูบผนัง อัฒจันทร์เนี่ยมันก็มีความสุขละบางบ้านอาจจะเป็นแม่บ้านเองก็ได้นะที่ชอบไปดูสนามฟุตบอลอ่ะเดินมาถึงหน้า shop ละนะครับนี่ มี museum ด้วยแล้วก็มี food hall ด้วยนะ ชุดแข่งคริสเตนเซน บูลูลอซิช โอ้โอ sorry ทำเสื้อเขาหล่นซะแล้วไม่ทันไร อันนี้ราคา 1,099 โครน 1,099 โครนก็คูณ 3 นะครับ คูณ 3ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ระหว่างนี้ผมก็พิมพ์ไปด้วย ว่า Malmö FF นะครับ ก็ดูข้อมูลของ Malmö นิดนึงว่า เบอร์เสื้อของสกอกมา คือถ้าจำไม่ผิดเนี่ย40 กว่า ของพูม่านะ ป้ายประกาศศักดา มัลโม่นี่คือแชมป์ ที่เป็นสถิติของฟุตบอลสวีเดนเลยนะครับ แชมป์ลีกสูงสุด ออลสเวนคานเนี่ย27 สมัยนะ แล้วก็ 16 สมัยเนี่ยคือแชมป์สวีดิชคัพนะครับสเวนสกาคัพเพน16 สมัย 2 อันเนี้ยเยอะที่สุดในประเทศครับ 27 สมัยกับ 16 สมัย มีทีมหญิงนี่อาเดนสคอกมาคนนี้ นี่ครับ นี่อาเดนสคอกมา นักเตะลูกครึ่ง ไทยสวีดิชนะครับ ตำแหน่งของเขาเนี่ยเล่นกองกลางแล้วก็เล่นแบ็คขวาได้นะ อาจจะเล่นกองกลางด้านขวา พิพิธภัณฑ์ของเขา อูนิโอนเบอร์ลิน มีเสื้ออูนิโอนเบอร์ลินด้วยนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2022 เป็นที่ระลึกอะนะ แชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ อ้าวทำไมป้ายมันบอกว่าไวกิ้งคูกับมัลโม่ล่ะ แต่เสื้อนี่เป็นอูนิโอนเบอร์ลินนะ ธงของนิวยอร์กคอสมอส นัดชิงยูโรเปียนคัพปี 1979 ความสำเร็จสูงสุดของฟุตบอลสวีเดนแล้วล่ะไปถึงนัดชิงเจ้ายุโรปนะคือในยุค 80 เนี่ยมันยังมีโกเทนเบิร์กนะครับ IFK โกเทนเบิร์กซึ่งก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะได้แชมป์ยูเอฟ่าคัพ2สมัยนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยมีสเวนโกรันลิกสันคุมทีมด้วยนะครับ ผมจำปีไม่ได้น่าจะปี 82 ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ฟุตบอลสวีเดนเนี่ย เอาจริงก็ว่าด้วย3เมืองใหญ่ๆนะครับก็คือสต็อกโฮล์มโกเทนเบิร์กแล้วก็มัลโม่ เนี่ยประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับ แล้วก็โกเทนเบิร์กรองลงมาถ้าแชมป์ออลสเวนคานเนี่ยครับ เขามีมาตั้งนานแล้วนะฟุตบอลลีกสวีเดนนี่มีตั้งแต่ 1896 นู่นเลย มัลโม่เนี่ยเป็นแชมป์ลีกของประเทศใน20 เมื่อสักครู่ 27 ใช่ไหมมากที่สุดรองลงมาคือโกเทนเบิร์ก นะครับแล้วก็มีนอร์ทโคปิงมี AIK มีเยอร์การ์เด้น นะแต่ว่าทีมแรกที่ได้แชมป์เลยคือ ออไกลออไกลก็เป็นอีกหนึ่งทีมในโกเทนเบิร์กเนี่ยอย่างโกเทนเบิร์กก็มี IFK โกเทนเบิร์กมีออไกลนะครับมัลโม่เนี่ยมีมัลโม่ FF ทีมเดียวโดดๆเลย ส่วนสต็อกโฮล์มเนี่ยก็จะมี AIK สต็อกโฮล์มนะมีเยอร์กาเดนที่ถือว่าเป็นทีมใหญ่ นะครับเนี่ยก็ขับเคลื่อนด้วย 3 เมืองใหญ่นะครับของประเทศ ซึ่งก็มีทีมฟุตบอลดีๆนะแล้วก็ <coughs> อย่างโกเทนเบิร์กก็จะมีสนามอุเลวีนะ แล้วก็ที่สต็อกโฮล์มเนี่ยเขาก็จะมีสนามลาซุนดาซึ่งปัจจุบันเนี่ยสนามลาซุนดาทุบทิ้งไปแล้วนะครับสองสนามเนี่ยอูเลวีที่โกเทนเบิร์กแล้วก็ลาซุนดาที่สต็อกโฮล์มเนี่ย เป็น 2 สนามสำคัญเลยนะครับใช้ในรายการทัวร์นาเมนต์ใหญ่เนี่ย รอบรองรอบชิงนะครับยูโร 92 บอลโลก 98บอลโลก 58 ใช้ 2 สนามเนี่ยในรอบรองชนะเลิศ ส่วนนัดชิงชนะเลิศเนี่ยก็สลับกันนะครับ บอลโลกปี 58 เนี่ยชิงที่ลาซุนดา นะครับแล้วก็ยูโร 92 เนี่ย ชิงที่อูเลวีนะครับ ก็ส่วนที่มัลโม่เนี่ยก็นั่นแหละสนามมัลโม่สตาดิโอนสนามเก่าที่เห็นนะแล้วส่วนสนามเนี่ยเป็นสนามใหม่ นะครับใช้ เมื่อปี 2009 นะครับ นี่ อันเดอร์สปุสกัสลุงเบิร์กอ๋อนี่ชื่อกลางคือปุสกัส ก็ชัดเจนแหละครับ <laughs> ชื่อกลางปุสกัสนี่ คงจะบ่งบอกถึงความเก่งของเขาได้เป็นอย่างดีนี่ครับเดินลงสนามที่โอลิมปิกสเตเดียมนะครับที่กรุงมิวนิกที่เมืองมิวนิกเยอรมันปี 79 เนี่ยยังเป็นเยอรมันตะวันตกอยู่เลยนะครับตอนนั้นเนี่ย นะแล้วก็ที่มิวนิกอย่างที่หลายๆคนทราบนะครับเป็นเมืองที่ แหมสำหรับแชมป์หน้าใหม่ของ เจ้ายุโรปทั้งนั้นเลยถ้าจำไม่ผิดรู้สึก 5 ครั้งที่ชิงที่มิวนิกเนี่ยแชมป์เป็นหน้าใหม่หมดเลยนะรวมไปถึงปีล่าสุดนี้ด้วยครับก็ชิงที่มิวนิก เปแอสเชก็ได้แชมป์สมัยแรกอันนี้รอบ semi-final มัลโม่กับ FK ออสเตรียเหรอยิ่งใหญ่มากนะแต่นี่ก็จบด้วยความพ่ายแพ้นะแพ้ 0-1 นะครับ 30 พฤษภาคม 1979 แต่ว่ามัลโม่เนี่ยไปเตะฟุตบอลอินเตอร์คอนติเนนตัลคัพนะครับแทนฟอเรสครับเพราะช่วงนั้นเนี่ย ทีมยุโรปเขายังแบน <laughs> ทีมที่เป็นเจ้ายุโรปเนี่ยไม่ไปเตะเลยอ่ะในฟุตบอลสโมสรโลกอ่ะนะครับกับตัวแทนจากอเมริกาใต้นะก็จะให้รองแชมป์ไปบางปีรองแชมป์ก็ไม่ไปเหมือนกันแต่ว่ามัลโม่เข้าไปเนี่ยก็ไปเจอกับคลับโอลิมเปีย นะของปารากวัยนะครับ ก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับพาเดินรอบหนึ่งแล้วเรียบร้อยก็คงจะรู้จัก มัลโม FF มากสนามประวัติศาสตร์นะตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี 58 ครับใช้ที่นี่นะครับ เป็นหนึ่งในสังเวียนแข่งขันเหมือนกัน พามาเยี่ยมชมนะครับมัลโม่ สโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในฟุตบอล ระดับสโมสรของสวีเดนเลย เคยเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศ ยูโรเปียนคัพในปี 1979 เกือบจะเป็นแชมป์ยุโรปนะ แล้วเกือบจะได้ทีมแชมป์ยุโรปที่ชื่อว่า Malmö ด้วยซ้ำมาทำความรู้จักฟุตบอลสวีเดนให้มากขึ้นอีกนิดนึง ผมไม่ได้แวะไปโกเทนเบิร์ก ก็เลยไม่ได้ไปอุเลวีนี่เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงที่สวีเดนเนี่ยสนามที่นึกขึ้นแบบ แวบแรกเลยเนี่ยมันจะมี 2 สนามก็คือลาซุนดาแล้วก็อุเลวีนะครับแต่ด้วยความที่ลาซุนดาปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแล้วนะทุบทิ้งไปแล้ว เราก็ไม่มีจังหวะได้ไปเยือนที่เดิมของเขาว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นยังไงอุเลวีก็เป็นสนามที่อาจจะได้ไปเห็นแต่โอเคด้วยความที่ไม่ได้ไปเยือนโกเทนเบิร์กก็พามามาโม่แทน โอเคเท่านี้นะวันนี้เจอกันเท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ